ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของสเตียรอยด์นะครับสำหรับใครที่เข้ามาฟังคลิปนี้ผมจะขอให้คลิปนี้เนี่ยเป็นปฐมบท หรือบทนำของสเตียรอยด์เราจะค่อยๆเปิดประตูไปทีละบานกันเพื่อที่จะไปรู้จักกับสเตียรอยด์อย่างถ่องแท้ สเตียรอยด์เนี่ยคือชื่อเรียกของกลุ่มฮอร์โมนที่ถูกสร้างจากต่อมหมวกไตภายในร่างกายของเรา โดยหลักๆจะมีอยู่สองชนิดคือคอร์ติซอลและอัลโดสเตอโรน ซึ่งต่อมหมวกไตเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ด้านบนของไตทั้งสองข้างมนุษย์เราเนี่ยเมื่อมีอาการเครียดเนี่ย ร่างกายจะหลั่งสเตียรอยด์ออกมามากขึ้นต่อมาในวงการแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยมีการสร้างสารสเตียรอยด์สังเคราะห์ขึ้นมาจากสเตียรอยด์ชนิดคอร์ติซอล คอร์ติซอลเนี่ยถือเป็นสเตียรอยด์ต้นแบบของร่างกาย เขามีการสังเคราะห์สเตียรอยด์ขึ้นมาเพื่อพัฒนาตัวยา ให้เป็นตัวยาที่มันออกฤทธิ์ได้แรงขึ้น เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาโรค ซึ่งถือได้ว่าสเตียรอยด์นั้นมีบทบาทสำคัญในระบบชีวภาพของมนุษย์และสัตว์เลย ซึ่งสเตียรอยด์ก็มีทั้งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติในร่างกายและที่ผลิตขึ้นโดยกระบวนการสังเคราะห์ทางเภสัชกรรม เพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ในด้านต่างๆแม้ว่าสเตียรอยด์เนี่ยจะเป็นยาที่มี คุณค่าและทรงพลังในการรักษาโรคได้หลากหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นโรคภูมิแพ้ โรคหอบหืดโรคไต แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย การใช้อย่างไม่เหมาะสมอาจก่อให้เกิดผลข้างเคียงที่รุนแรงได้สเตียรอยด์มีหน้าที่สำคัญในร่างกายเราหลายอย่างมากนะครับ เช่น การควบคุมสมดุลน้ำและเกลือแร่ การควบคุมกระบวนการเมตาบอลิซึม ตลอดจนการพัฒนาและการควบคุมลักษณะทางเพศ นอกจากนี้ยังมีการนำสเตียรอยด์มาใช้เป็นยาทางเลือกในผู้ป่วย ที่ต้องการควบคุมอาการในระยะยาว ดังนั้นเพื่อให้เกิดความเข้าใจอย่างถูกต้องเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของสเตียรอยด์ เราจะต้องมาแยกประเภทของสเตียรอยด์กันให้เป็นก่อนนะครับว่าสเตียรอยด์เนี่ยมันมีกี่ประเภทมันมีอะไรบ้าง สำหรับโครงสร้างหรือหน้าตาของสเตียรอยด์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสเตียรอยด์ประเภทไหนหรือสเตียรอยด์อะไรก็ตามนะครับ มันจะมีหน้าตาพื้นฐานที่ เหมือนกัน เรียกว่าเป็นเบ้า <laughs> เหมือนคนเราที่แบบมีเบ้าหน้าอย่างเงี้ย มันก็จะมีเบ้าเหมือนเหมือนกัน ซึ่งเบ้าที่ว่าเนี่ยก็จะมีหน้าตาเป็นดังรูปนะครับ โดยที่จะมีโครงสร้างเป็นคาร์บอนที่เป็นวงแหวน จะมีวงแหวนทั้งหมด สี่ วงเชื่อมต่อกัน เรียกว่าวงแหวน A B C D โดยที่วงแหวน A B C เนี่ยจะมีทั้งหมด หก เหลี่ยม และวงแหวน D จะมีทั้งหมด ห้า เหลี่ยม หก เหลี่ยมนี้ก็คือมีคาร์บอน หก อะตอม ห้า เหลี่ยมก็คือมีคาร์บอน ห้า อะตอม ซึ่งโดยรวมแล้วทั่วๆไปเนี่ยจะมีคาร์บอนทั้งหมด สิบเจ็ด อะตอม หรือ สิบเจ็ด หมายเลข ดังรูปเลยนะครับ โดยที่ความแตกต่างของชนิดสเตียรอยด์เนี่ยจะผันแปรไปตามหมู่ฟังก์ชัน หรือที่เราเรียกว่า functional group ที่ติดอยู่กับวงแหวนเหล่านี้ ซึ่งมันจะมีสเตียรอยด์มากมายหลากหลายประเภทหลากหลายชนิดมากเลยนะครับ และสามารถแบ่งได้หลายๆแบบ ซึ่งเดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่าแบ่งแบบไหนได้บ้าง หนึ่งก็คือการแบ่งตาม biological function หรือการแบ่งตามหน้าที่ทางชีวภาพ จะแบ่งได้เป็น หนึ่งจุดหนึ่ง คอร์ติโคสเตียรอยด์ ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ผลิตมาจากต่อมหมวกไตหรือ adrenal cortex แบ่งเป็นสองกลุ่มย่อยคือ หนึ่ง กลูโคคอร์ติคอยด์ กลุ่มนี้จะทำหน้าที่ในการควบคุมเมตาบอลิซึมของคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน และลดการอักเสบ ตัวอย่างก็เช่น คอร์ติซอล เพรดนิโซน เด็กซาเมทาโซน และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ มิเนอรัลโลคอร์ติคอยด์ กลุ่มนี้จะทำหน้าที่ในการควบคุมสมดุลโซเดียม น้ำ และความดันโลหิต ตัวอย่างเช่น อัลโดสเตอโรน ฟลูโดคอร์ติโซน เป็นต้นนะครับ หนึ่งจุดสอง Anabolic Androgenic Steroid กลุ่มนี้เป็นสารที่เลียนแบบฮอร์โมนเพศชาย จะมีหน้าที่ในการเพิ่มการสร้างกล้ามเนื้อ มวลกระดูก และลักษณะเพศชาย ตัวอย่างก็เช่น แนนโดโลน สเตโนโซลอล และเทสโทสเตอโรน กลุ่มนี้มักนำมาใช้ผิดวิธีในทางกีฬาเพื่อเพิ่มสมรรถภาพ และอาจจะผิดกฎหมายในหลายๆประเทศด้วยนะครับ จริงๆแล้วกลุ่มนี้มันมีการใช้ในทางการแพทย์ เช่น การรักษาภาวะฮอร์โมนต่ำ หรือการรักษาโรคที่เป็นพวกกล้ามเนื้อฝ่อ และ หนึ่งจุดสาม นะครับก็คือ เซ็กซ์สเตียรอยด์ หรือฮอร์โมนเพศ ซึ่งจะผลิตจากอวัยวะสืบพันธุ์ เช่น รังไข่ในผู้หญิง หรืออัณฑะในผู้ชาย ฮอร์โมนเพศมันก็จะแบ่งออกเป็นฮอร์โมนเพศหญิงกับฮอร์โมนเพศชาย ฮอร์โมนเพศหญิงนะครับ จะได้แก่เอสโตรเจน ซึ่งมีหน้าที่พัฒนาลักษณะของเพศหญิง เช่น เต้านมประจำเดือน ตัวอย่างเช่น เอสตราไดออล เอสโตรน เอทินิลเอสตราไดออล ส่วนโปรเจสโตเจน คือ กลุ่มที่มันมีหน้าที่ในการเตรียมมดลูกสำหรับตั้งครรภ์ ตัวอย่างเช่น โปรเจสเตอโรน มีดอกซีโปรเจสเตอโรน ส่วนแอนโดรเจนเนี่ยจะ มีหน้าที่ในการพัฒนาลักษณะทางเพศชาย ซึ่งแอนโดรเจนเนี่ยมันเป็นเซ็กซ์สเตียรอยด์หรือฮอร์โมนเพศด้วย และก็จะเป็น anabolic androgenic steroid ด้วย ซึ่งแอนโดรเจนเนี่ยมันมีหน้าที่ในการพัฒนาลักษณะทางเพศของเพศชาย ตัวอย่างก็เช่นเทสโทสเตอโรน ไดไฮโดรเทสโทสเตอโรน หรือ ดี เอช ที เป็นต้นครับ หากจะแบ่งตามแหล่งที่มานะครับ ก็จะแบ่งได้เป็นสเตียรอยด์ที่ร่างกายผลิตได้เองนะครับ หรือ natural steroid เรียกอย่างหนึ่งว่า endogenous steroid ซึ่งผลิตได้เองภายในร่างกายของมนุษย์ ซึ่งจะได้มาจาก ต่อมหมวกไต อัณฑะ รังไข่ ตับ ส่วนใหญ่ จะทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมการอักเสบ ระบบภูมิคุ้มกัน ความเครียด การเจริญพันธุ์ และเมตาบอลิซึมของร่างกาย ตัวอย่างเช่น คอร์ติซอล อัลโดสเตอโรน เอสโตรเจน เทสโทสเตอโรน ซึ่งพวกเนี้ยร่างกายเราสามารถผลิตเองได้ทั้งสิ้นเลยครับ ส่วน Synthetic Steroid จะเป็นสเตียรอยด์สังเคราะห์ ซึ่งจะผลิตขึ้นในห้องแลบหรือห้องปฏิบัติการเพื่อใช้ในทางการแพทย์ เช่น ยาแก้อักเสบ ยาคุมกำเนิด ฮอร์โมนทดแทน และบางชนิดเนี่ยจะถูกนำมาใช้ในทางที่ผิด เช่น นำมาใช้เพิ่มกล้ามเนื้อในพวกนักกีฬา นักเพาะกาย หรือแม้กระทั่งคนเล่นฟิตเนสที่แบบอยากหุ่นดี หากจะแบ่งตามวิธีใช้และการออกฤทธิ์ในร่างกาย ก็จะแบ่งได้เป็น Systemic Steroid กับ Topical Steroid Systemic Steroid นะครับ เป็นสเตียรอยด์ที่ออกฤทธิ์ทั่วร่างกาย ซึ่งมันจะมีวิธีการใช้ ทั้งแบบรับประทาน เช่นเป็นยาเม็ด ยากินนะครับ หรือแบบที่เป็นฉีดเข้าเส้นเลือด หรือฉีดเข้ากล้ามเนื้อ หรือแม้กระทั่งแบบที่เป็นสูดเข้าปอดก็มีนะครับ พวกนี้จะล้วนเป็น systemic ทั้งสิ้นเลย การออกฤทธิ์ก็คือ ยาเมื่อเข้าสู่กระแสเลือดแล้ว ยาก็จะไปออกฤทธิ์ได้ทั่วร่างกาย ตัวอย่างยานะครับ เช่น เพดนิโซน เด็กซาเมทาโซน ไฮโดรคอร์ติโซน ซึ่งส่วนใหญ่พวกนี้จะใช้รักษาโรคภูมิแพ้ตัวเอง โรคหอบหืด ผื่นผิวหนัง เป็นต้นนะครับ และยาก็จะมีผลข้างเคียงเมื่อใช้ระยะยาว เช่น อาจจะทำให้น้ำหนักขึ้น หน้าบวม ความดันสูง เบาหวาน กระดูกพรุน และก็อาจจะกดภูมิคุ้มกันได้ครับ สำหรับ Systemic Steroid ที่เอามาใช้ทางพวกการเพาะกายหรือการเสริมสร้างกล้ามเนื้อจะยังไม่พูดถึงนะครับ แต่มันก็จะมีแบบส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็น Systemic Steroid เนี่ยแหละครับ ที่เขาจะเอามาใช้กัน ซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับว่า Systemic Steroid เนี่ยมันมีทั้งแบบกินแล้วก็แบบฉีดนะครับ ซึ่งที่เขาเอามาใช้กันเนี่ยมันก็มีทั้งแบบกินและแบบฉีดเลยนั่นแหละครับ แล้วก็มีทั้งแบบที่ค่อนข้างจะถูกกฎหมายบางส่วน แล้วก็ผิดกฎหมายไปเลย ก็มีสำหรับ topical steroid จะเป็นสเตียรอยด์ที่ใช้เฉพาะที่นะครับ วิธีใช้ก็คือให้ใช้เฉพาะจุดหรือเฉพาะที่ เช่นแบบทา ก็จะเป็นทาเฉพาะจุด เช่นบริเวณผิวหนัง หรือเป็นยาหยอดหู หยอดตา เป็นต้นนะครับ การออกฤทธิ์ก็จะออกฤทธิ์เฉพาะบริเวณที่ทายา หรือว่ามีการใส่ยาเข้าไป จะไม่ดูดซึมมากนักเข้าสู่กระแสเลือด ยกเว้นจะใช้ในปริมาณที่มากหรือเป็นเวลานาน ตัวอย่างยาก็เช่นไฮโดรคอร์ติโซนครีม เบต้าเมทาโซน และก็โคเบทาซอลนะครับ พวกนี้ก็จะใช้รักษาผื่นแพ้ ผื่นคัน โรคผิวหนังอักเสบ ลมพิษ ผลข้างเคียงอาจจะทำให้เกิดรอยด่างๆบ้าง ถ้าในบางคนถ้าแบบใช้ไปเวลานาน หรือทำให้ผิวบางได้นะครับ หรือบางคนก็อาจจะมีการเกิดขนขึ้นในบริเวณที่ทาได้ แต่มันไม่ได้เกิดทุกคนนะครับ แล้วก็ถ้าใช้ไปถ้าใช้ไม่นานมากอ่ะ มันก็อาจจะไม่เป็นผลข้างเคียงสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น บทนำเป็นประตูบานแรกที่เปิดมา เป็นไงบ้างครับ พอเปิดแล้วอยากจะปิดเลยไหมฮะ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเปิดประตูบานต่อๆไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเจอกัน ฟังกันนะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ฟังทุกท่านนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ว่าจะมีข่าวสารด้านยาใด ๆ ให้ผู้ชมผู้ฟังได้มาอัปเดตข่าวสารกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ สวัสดีครับ